การประเมินห้องเรียนคุณภาพ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โดย นางอรอนงค์ พระสุมาศ ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ ประเมินห้องเรียนคุณภาพ ในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิชาภาษาไทย วุฒิการศึกษา ครุศาสตรบัณฑิต สาขาวิชาคหกรรม การประเมินห้องเรียนคุณภาพ ด้านที่ 1 ด้านกายภาพ ห้องเรียนมีความเป็นระเบียบ เรียบร้อย สะอาด จำนวนโต๊ะ เก้าอี้ เพียงพอสำหรับผู้เรียน โต๊ะและเก้าอี้ของครูจัดเป็นระเบียบและสะอาด มีการจัดเก็บวัสดุอุปกรณ์ของใช้ประจำห้องเรียนอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย มีบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ มีป้ายชื่อชั้นเรียน ป้ายชื่อครูประจำชั้น ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ หน้าห้องเรียนมีป้ายแสดงสถิติการมาเรียนของนักเรียน สมาชิกเพื่อนร่วมชั้นเรียน ภายในห้องเรียนมีสัญลักษณ์ของชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ จัดวางอย่างถูกต้อง มีตารางเรียนที่เป็นปัจจุบัน มีป้ายแสดงข้อตกลงของห้องเรียน มีมุมแสดงผลงานนักเรียนที่สอดคล้องกับหน่วยการเรียนรู้ที่เป็นปัจจุบัน มีมุมส่งเสริมการอ่าน ศึกษาค้นคว้า และมุมสำหรับวางแก้วน้ำ แขวนแก้วน้ำ และแปรงสีฟันของนักเรียนทุกคน มีสื่ออุปกรณ์ ICT ที่พร้อมใช้งาน ตั้งอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสม และวัสดุอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าในสภาพดี ปลอดภัย ไม่เสี่ยงต่อการเกิดอันตราย ห้องเรียนมีแสงสว่างเพียงพอ เอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน บุคลิกภาพและการปฏิบัติตนของครู ครูแต่งกายสุภาพ สะอาด เหมาะสมอยู่เสมอ มีความรักเด็ก ใช้ภาษาสุภาพ และเป็นแบบอย่างที่ดีตลอดเวลา มีความตรงต่อเวลา รับผิดชอบในหน้าที่ ปฏิบัติตนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และอุทิศเวลาในการปฏิบัติงาน การประเมินห้องเรียนคุณภาพ ด้านที่ 2 ด้านคุณภาพครู ครูมีข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคล ที่ครอบคลุมด้านความรู้ ความสามารถ จุดเด่น จุดด้อยของผู้เรียน มีเอกสารประจำชั้น ประจำวิชา ครบถ้วน การจัดการเรียนการสอน มีการวิเคราะห์หลักสูตร จัดทำหน่วยการเรียนรู้ที่ครอบคลุม ตัวชี้วัดรายปีและสอดคล้องกับโครงสร้างหลักสูตรสถานศึกษา มีการออกแบบและจัดทำแผนการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหน่วยการเรียนรู้ ออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ที่ส่งเสริมให้นักเรียนเรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติจริง และมีการผลิตและใช้สื่อการเรียนรู้อย่างเหมาะสมกับกิจกรรมการเรียนรู้ ใช้เกณฑ์และวิธีการวัดประเมินผลสอดคล้องกับจุดประสงค์การเรียนรู้ มีการนำกระบวนการวิจัยในชั้นเรียนมาใช้พัฒนาผู้เรียน การประเมินห้องเรียนคุณภาพ ด้านที่ 3 ด้านคุณภาพผู้เรียน ผู้เรียนสามารถอ่านออก อ่านได้ เขียนได้ เขียนเป็น ตามระดับชั้น มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเป็นไปตามเกณฑ์ของสถานศึกษา มีความสามารถในการคิดวิเคราะห์อย่างมีวิจารณญาณตามระดับชั้น นักเรียนปฏิบัติตามข้อตกลง กฎ ระเบียบ ของห้องเรียน และโรงเรียน สามารถปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายจนสำเร็จ